ครับผมทีนี้เนี่ยนะครับ อ่า ผมก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ตัวแปร x นะครับ เท่ากับสิบนะครับ อ่า echo x ออกมาดูนะครับ อ่าเอาแบบ format นะครับ ก็มี br ด้วยนะครับให้เว้นบรรทัดเข้าไปด้วยนะครับอ่ะ เราก็มาดูกันนะครับก็อยู่ในนี้ครับ ก็ได้ได้สิบนะครับ ทีเนี้ย เราต้องการจะเพิ่มค่าใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็ บวกบวกนะครับอ่าแล้วก็มาพิมพ์ค่าตรงนี้ดูนะครับ แบบนี้นะครับอ่าเกินนะ ก็จะได้ สิบเอ็ดนะครับ อ่าผมบวกค่าเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็พิมพ์ออกมาดูอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นอ่า สองนะครับก็จะเพิ่มไปเรื่อยนะครับทีนี้เนี่ยนะครับ เรามาดูลบค่าบวกค่าไปแล้วเรามาดูลดค่าบ้างนะครับ ตอนแรก x เนี่ยมีค่าล่าสุดอยู่ที่สิบสองนะครับ เราจะให้มันลดบ้างนะครับแล้วก็ลบๆนะครับ แล้วก็พิมพ์ค่าออกมาดูนะครับอ่า อ่าต้อง ทีนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเหลือสิบเอ็ดนะครับอ่าแล้วก็พิมพ์อีกได้ไหม ก็จะเป็น สิบนะครับ สิบแล้ว ทีนี้เอาอีกสักตัวนะครับ ก็ลบไปอีกนะครับก็จะเป็นเก้านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลดค่านะครับแล้วก็เพิ่มค่านะครับ